สมาคมกีฬาฟุตบอลประเทศไทยได้ประกาศเปิดเผยข่าวล้ำค่าที่ทั้งโลกกำลังพูดถึงกับการแยกทางกับหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่มาซาทาดะ อิชิอิ แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่การแยกทางปกติ แต่มีเรื่องราวอะไรข้างๆที่ทำให้สมาคมต้องตัดสินใจอย่างนี้ มาดูกันว่ามีอะไรข้างในเรื่องนี้ สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยได้ประกาศว่าจะแยกทางกับมาซาทาดะ อิชิอิ หลังจากการพิจารณาและประเมินโดยฝ่ายเทคนิคของสมาคมที่พบว่าแนวทางการทำงานและการทำทีมของมาซาทาดะไม่สอดคล้องกับสมาคม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการตัดสินใจนี้ คณะบริหารด้านฝ่ายเทคนิคของสมาคมกีฬาฟุตบอลไทยได้มีการประชุมกับมาซาทาดะ อิชิอิวันนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อแจ้งเรื่องการยุติสัญญาและอธิบายเหตุผลในการตัดสินใจนี้ แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่การแยกทางธรรมดา แต่มีเรื่องราวอะไรข้างๆที่ทำให้สมาคมต้องตัดสินใจอย่างนี้ มาดูกันว่ามีอะไรข้างในเรื่องนี้ การทำทีมของมาซาทาดะไม่สอดคล้องกับสมาคม ซึ่งเป็นสาเหตุหลักในการตัดสินใจนี้ ทำให้สมาคมต้องพิจารณาคัดเลือกหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหม่โดยเร็วที่สุดเพื่อเตรียมตัวสู้ในโปรแกรมการแข่งขันในช่วงปฏิทินฟีฟ่าเดย์ประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยได้ขอขอบคุณมาซาทาดะ อิชิอิสำหรับความมุ่งมั่นและทุ่มเทในการยกระดับทีมชาติไทยทั้งในระยะเวลาที่ผ่านมาและในอนาคตขอให้มาซาทาดะและทีมงานสตาฟโค้ชประสบความสำเร็จในทุกเส้นทาง แต่นี่เป็นเรื่องที่ไม่ใช่เพียงแค่การแยกทางธรรมดาแต่มีเรื่องราวอะไรข้างๆที่ทำให้สมาคมต้องตัดสินใจอย่างนี้มาดูกันว่ามีอะไรข้างในเรื่องนี้การตัดสินใจนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายแต่สมาคมกีฬาฟุตบอลไทยต้องทำเพื่อความต่อเนื่องและความสำเร็จของทีมชาติไทยในอนาคตคุณคิดว่าสมาคมควรทำอย่างไรต่อไป มาบอกความคิดเห็นของคุณในการแยกทางนี้ได้เลย